โรงเรียนกไก่
สระในภาษาไทยชุดที่ 2 สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาทำความรู้จักกับสระในภาษาไทยชุดที่ 2 กันต่อนะคะ สระภาษาไทยในชุดที่ 2 ประกอบไปด้วย สระเอะ ตอ เอะ เตะ วิธีการเขียนสระเอะ สระเอ ปอ ลอ เอ เปล วิธีการเขียนสระเอ สระแอะ พอ แอะ แพะ วิธีการเขียนสระแอะ สระแอ มอ แอ แม ไม้เอก แม่ วิธีการเขียนสระแอ สระเอี่ย กอ เอี่ย เกี่ย ไม้ตรี เกี๊ยะ วิธีการเขียนสระเอี่ย สระเอีย ปอ เอีย เปีย วิธีการเขียนสระเอีย สระเอือ วิธีการเขียนสระเอือ สระเอือ รอ เอือ เรือ วิธีการเขียนสระเอือ วันนี้เด็กๆได้รู้จักกับสระในภาษาไทยชุดที่ 2 ไปแล้ว อย่าลืมกลับไปทบทวนการออกเสียง และฝึกการเขียนภาษาไทยในชุดที่ 2 และชุดที่ 1 กันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ